อาการของนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันของอังกฤษกันบ้างนะคะ ล่าสุดอาการดีขึ้นออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาอยู่ในห้องพักของผู้ป่วยปกติแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้พักอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สาม คืนค่ะ โดยสำนักนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรได้แถลงออกแถลงการฉบับหนึ่งนะคะว่านายจอห์นสันถูกย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู ที่พักรักษาตัวอยู่นาน สาม คืน กลับไปยังห้องผู้ป่วยปกติในช่วงเย็นวันพฤหัสบดี ซึ่งเขาจะได้รับการเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ระหว่างการพักฟื้นระยะแรก แถลงการระบุเพิ่มเติมค่ะว่านายกรัฐมนตรีมีขวัญและกำลังใจดีเยี่ยมนายจอห์นสันในวัย ห้าสิบห้า ปี ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเซนต์โทมัสเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามคำแนะนำของแพทย์ ด้วยอาการไอเรื้อรัง และอุณหภูมิในร่างกายสูง หลังจากล้มป่วยและกักตัวเองนานกว่า หนึ่ง สัปดาห์แล้วอาการไม่ดีขึ้น ด้านนายโดมินิก ราฟ รัฐมนตรีต่างประเทศสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายจอห์นสันตั้งแต่เขาถูกส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู และระหว่างการแถลงข่าวรายวัน นายราฟยังเรียกร้องให้ชาวอังกฤษปฏิบัติตามมาตรการล็อกดาวน์หรือปิดประเทศอย่างเคร่งครัด ให้เป็นพักอยู่กับบ้านนะคะ จนถึงช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลวันอีสเตอร์ค่ะ
ทั้งนี้นะคะนายจอห์นสันถือเป็นผู้นำโลกคนแรกที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจากอาการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะทำให้ตัวเขาเองต้องมอบภารกิจสำคัญต่างๆของประเทศให้นายราปฏิบัติหน้าที่แทนชั่วคราวในช่วงเวลาที่สหราชอาณาจักรอยู่ในสัปดาห์ของการระบาดที่เชื่อว่าอยู่ในระดับเลวร้ายที่สุดอีกด้วยนะคะขณะเดียวกันนายราฟทวิตข้อความนะคะว่าอาการของนายจอห์นสันดีขึ้นแล้วนับเป็นข่าวที่ทุกคนต้องการได้ยินในขณะเดียวกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐก็มีการทวิตข้อความเหมือนกันบอกว่าเป็นข่าวที่ยอดเยี่ยมมากอีกด้วย
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แถลงการของรัฐบาลก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะ ว่านายจอห์นสันจะกลับมาทำหน้าที่ผู้นำประเทศได้เมื่อใด และนายราฟซึ่งกล่าวก่อนการประกาศล่าสุดก็ได้ย้ำถึงความสำคัญของการให้นายกรัฐมนตรีพักฟื้นให้หายดีก่อน ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตรายวันจากไวรัสในสหราชอาณาจักรประจำวันนะคะ เพิ่มขึ้นอีก แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน ลดลงเล็กน้อยจากวันก่อนหน้า เก้าร้อย สามสิบ แปดคนซึ่งเป็นสถิติ
And I can also report from the government's ongoing monitoring and testing programme
สูงสุดของผู้เสียชีวิต รายวัน รวมสถานการณ์ตอนนี้
that as of today,
มีผู้เสียชีวิต
two hundred forty-three thousand four hundred twenty-one people
สะสมเป็นเกือบแปดพัน คน แล้วค่ะ
have been tested for the virus.